สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงศ์ บุญทวีนะครับรหัสนักศึกษา 5501001611051 นะครับ วันนี้เราจะมาทำเบาะจักรยานนะครับ เริ่มสร้างตั้งแต่ top plane นะครับ ใช้ center line มา ลากเป็นเส้นตรงในแนวตั้งนะครับ 200 นะครับ แล้วก็ไปที่ Tool Sketch Tool ครับ ก็ Dynamic Blur เลือกเส้นนี้นะครับ จากนั้นก็เอา Center Line มาอีกครั้ง มาวาดเพิ่มอีก 3 เส้นครับ ในแนวนอน จากนั้นมากำหนดขนาดมันนะครับ ตรงนี้ 50 ตรงนี้ 100ครับ ข้างบนนี้ 160ในแนวตั้งนะครับ จุดนี้กับ origin 25 นะครับ จุดนี้มา origin 100 จุดข้างบนนะครับ 150 จากนั้นนะครับก็ใช้คำสั่ง df point นะครับ d point x แบบนี้ โอเค แล้วก็ใช้คำสั่ง spline นะครับ ลากไปจุด ทุกจุดเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็มากำหนด relation ของสองเส้นนี้ ให้เป็น tangent นะครับ แล้วก็มากำหนด การ fix เส้น ปลาย ให้เป็นเส้นเดียวกันนะครับ แล้วก็มา extrude ขึ้นไป 25 ครับ แล้วก็มาใช้คำสั่ง draft คำสั่ง draft นะครับ กำหนดตรงนี้เป็น 15 นะครับ แล้วก็คิดด้านบนกับด้านข้าง มันจะเอียงครับ จากนั้นนะครับก็ใช้คำสั่ง shell นะครับ shell นี่จะ5นะครับ เป็น 5 แล้วก็เลือกที่ด้านบนนะครับ จะได้ความหนา 5 นะครับ ต่อมานะครับใช้คำสั่ง fillet 10 นะครับ ข้างล่างนี้ ไปที่ top plane นะครับ สร้าง plane ใหม่นะครับห่างจาก top plane 20แล้วก็ไปที่มุม top plane นะครับ แล้วก็มาสร้างวงกลมนะครับสเก็ตวงกลม4วง4วงนะครับ ให้มีระยะห่าง ให้มี diameter นะครับ8ทุกวงเลยนะครับ แล้วก็มากำหนด relation จะเป็น horizontal นะครับ จากนั้นมากำหนดระยะ ตัวนี้80จากตรงนี้มาตรงนี้40ครับ นี้นะครับ25ครับผม ก็จากจุดนี้มา origin 12.5 ครับ ส่วนความสูง35ครับ มันก็จะได้แบบนี้ กดโอเค ต่อมาครับ ต่อมาใช้คำสั่งลายครับ ลายจากขอบในนะครับมายังขอบวงกลม จากนี้มาตรงนี้ จากนี้มาตรงนี้ ได้แล้วก็ ไปใช้คำสั่ง lift ใหม่ second side ได้ละ ต่อมาก็ sketch line ตรงกลางครับ ต้องเลือก plane ก่อน ก็มา sketch line จาก ตรงกึ่งกลางนะฮะตรงนี้เลยครับ อ๋อมาตรงเส้นในนะครับตรงเส้นใน จากนั้นก็ใช้คำสั่งลิฟต์เหมือนเดิม แต่ว่า property ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น 10 แล้วก็ normal to sketch ก็เปลี่ยน degree ให้เป็น 15 โอเค มาละ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว แต่ก็ เหลือนิดหน่อยคือ ใส่สีครับ ผมเลือกสีเขียวแล้วกัน โอเค นี่ก็ เป็นเบาะจักรยานนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เบาะจักรยานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ